เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ ตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าอุ๊ยทำไมแต่งตัวมอซอขนาดนี้ ที่หลังเนี่ยเขาไปถามญาติปรากฏคนที่มอซอแบบนี้คุณผู้ชมฮะกลายเป็นคุณลุงซึ่งรวยมาก
ค่ะ
ดูนะฮะ
นี่
อย่างนี้เลย
ใช่
ในภาพเนี่ยที่มีการเผยแพร่ไว้ TikTok นะฮะนี่เขาบอกเป็นเศรษฐีของหมู่บ้าน คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเป็นไปได้ยังไง ด้วยความเคารพไม่ได้ไปเหยียดหรืออะไรบางคนบอกจริงเหรอ
อืม
แล้วทำไมคนรวยเขาแต่งตัวกันอย่างเงี้ย เคยได้ยินคำว่าผ้าคีริ้วห่อทองไหม รวยแล้วไม่ต้องอวดคุณผู้ชมเชื่อไหมภาพนี้ภาพเดียวอ่ะคนดู4
อืม
ล้าน 5แล้วเข้าใจว่าคืนนี้น่าจะทะลุไป5 ล้าน 6 ล้าน ปรากฏว่าหลังจากนั้นหลายคนบอกจะไม่เชื่อนะฮะว่าคุณลุงคนนี้เป็นคนรวยทีมข่าวอมรินทร์ทีวีต่อสายคุยกับคุณสุทัศตาเป็นคนในพื้นที่แกเปิดของชำนะครับอยู่ที่หมู่บ้านกุดนาแก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแกยืนยันว่าจริงฮะลุงคนนี้รวยมาก